ไอ้หนวด ไอ้หนวด เอ็งอยู่บ้านหรือเปล่าวะโว้ยพันนะโว้ยได้ยินแล้วตอบด้วยเอ๊ะไปไหนของมันวะปกติตอนเช้าๆอย่างนี้มันต้องนั่งกินกาแฟอยู่ที่บ้านนี่หว่าเฮ้ยหรือว่าเมื่อคืนนี้ไอ้หนวดมันจะไปดงกล้วยคนเดียววะเดี๋ยวต้องลองไปดูสักหน่อยแล้ว เฮ้
เฮ้ยนี่มันที่ไหนวะไอ้พังแล้วกูอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ
กูต่างหากนะที่จะเป็นคนถามมึงไอ้หนวดว่ามึงมานอนอยู่ที่ทำไมแล้วเสื้อผ้ามึงไปไหนวะไอ้หนวด
เฮ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนกูเจอผีผู้หญิงไม้พันเธอสวยมากเลยนะเว้ยแถมยังแต่งตัวแปลกๆ
เอาอีกแล้วมึงก็อีกคนนะไอ้หนวดฟุ้งซ่านเหมือนไอ้ชิดมีเลยผีมันมีจริงที่ไหนวะไปไปไปเดี๋ยวกูพากลับบ้าน
ในที่สุดฉันก็เจอผัวฉันสักทีรอก่อนนะจ๊ะพี่พันธุ์เดี๋ยวคืนนี้ตานีไปหาดีใจจังเลยคืนนี้แหละจะจัดให้หนักเลยพี่พันธุ์
วันนี้พวกเราก็มาปักเบ็ดนอนนากันนี่แหละมึงจะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านเรื่องผีสาวของมึงอีก
มึงนายพันไม่เชื่อมึงก็อย่าลบหลู่นะเว้ยเดี๋ยวมึงเจอเขากับตัวเลยมึงจะรู้
โหให้มันมาเถอะเดี๋ยวกูนี่แหละจะจับทำเมียให้มึงดูไอ้หนวดกูอะไรไม่เข้าเรื่องของไม่มีตัวตน
เออเออเออมึงไม่เชื่อก็ตามใจว่ะไอ้พันอย่าหาว่าครูไม่เตือนก็แล้วกัน
คืนนี้พระจันทร์สวยมากๆเลยนะเว้ยไอ้หนวดถ้ามีสาวสักคนหนึ่งนะบรรยากาศแบบนี้คงบันเทิงแน่ๆ
มึงนี่ก็คิดอยู่อย่างเดียวนะไอ้พันว่าแต่มึงไปรับเบ็ดของมึงได้ปลากี่ตัววะไอ้พัน
ของกูไม่ได้สักตัวเลยวะไม่รู้ว่าไปไหนหมดรอดูตอนเช้าแล้วกันแล้วของมึงไหลหนวดได้กี่ตัววะ
ของกูน่ะเหรอได้ไปช่อนมาสามตัววะกูว่าคืนนี้พวกเราขึ้นไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าวะนี่กูดึกมากแล้ว
ตอนนี้กูก็เริ่มง่วงเหมือนกันแล้วว่ะไอ้หนวดพวกเราก็มานอนกันเถอะ
อยู่ที่นี่สินะพี่พันธุ์ผัวของข้าก่อนอื่นหนูต้องเปลี่ยนชุดก่อน เรียบร้อยสดใสน่ารักชิงิชิงิพี่พันธุ์ พี่พันธุ์จ๊ะ พี่พันธุ์ลงมาหาเมียหน่อยสิจ๊ะ
เฮ้ยใครมาเรียกอยู่ข้างล่างวะคนกำลังนอนหลับสบายเลย
พี่พันธุ์พี่พันธุ์ลงมาหาหนูหน่อยหนูคิดถึงพี่พันธุ์จังเลยจ้ะ
เฮ้ยนี่มันผู้หญิงนี่หว่าแล้วทำไมรู้จักชื่อเราด้วยวะน้องสาวครับหันหน้ามาพี่ดูหน่อยครับ
นี่ไงจ๊ะพี่พันธุ์เห็นหน้าหนูแล้วพี่พันธุ์พอจะจำได้ไหม
พี่พันธุ์จำไม่ได้หรอกครับว่าแต่น้องเป็นใครแล้วชื่ออะไรแล้วเราเคยเจอกันที่ไหนเหรอครับพี่พันธุ์จำไม่ได้จริงๆ
แหมแค่นี้ก็จำไม่ได้นะจ๊ะพี่พันธุ์หนูชื่อตนีเราเคยเจอกันในดงกล้วยไงจ๊ะพี่พันธุ์ถ้าพี่พันธุ์จำไม่ได้เดี๋ยววันนี้ตนีจะมารื้อฟื้นความหลังให้พี่พันธุ์เอง
มันจะดีเหรอครับน้องตนีตอนนี้พี่อยู่กับเพื่อนอยู่นะครับ
พี่พันธุ์ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะรับรองว่าเพื่อนของพี่ไม่ตื่นขึ้นมารบกวนแน่ๆ
ถ้าอย่างนั้นพี่พันธุ์ก็ไม่เกรงใจแล้วนะครับน้องตานีบรรยากาศแบบนี้แถมยังมีสาวสวยมาหาถึงที่อีกต่างหาก
ก่อนอื่นพี่พันธุ์ก็นอนอยู่เฉยๆนะจ๊ะเดี๋ยวตนีจะรื้อฟื้นความหลังให้ก่อนอ๋อ อ๋อ พี่พันธุ์
สุดยอดเลยครับน้องตานีโอ้ยสี